เจนสุดาควงพอลสิริสันร่วมงาน Tatler Best of Asia Takeover Series เผยแผนปลายปีพาครอบครัวเที่ยวอีสานสัมผัสชีวิตแบบ local เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาค่ะ ที่ไม่ค่อยจะได้เจอตัวกันบ่อยสักเท่าไหร่สำหรับคู่ของเจนสุดาและพอลสิริสันที่งานนี้ทั้งคู่ควงกันมาร่วมงาน Tatler Best of Asia Takeover Series เทศกาลอาหารและเครื่องดื่มสุดอลังการณโรงแรมดุสิตธานีค่ะ โดยทั้งคู่ได้มาร่วมเปิดประสบการณ์ลิ้มรสชาติอาหารและเครื่องดื่มจากสุดยอดนักปรุงแห่งเอเชีย เจอตัวเจนสุดาและพอลทั้งทีก็ต้องขอจ่อไมค์สัมภาษณ์ค่ะ โดยทั้งคู่มีแผนที่จะพาครอบครัวเที่ยวในช่วงปลายปีนี้ค่ะทริปที่ไปต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าเป็นทริปตลอน on tour อีสานที่เจนสุดาบอกว่าอยากไปมานานแล้ว และอยากท่องเที่ยวในแบบ local ให้ลูกๆได้สัมผัสชีวิตเปิดประสบการณ์ในแบบ local บ้างค่ะ เรียกได้ว่าแผนทัวร์อีสานรอบนี้เจนสุดาและพอลจัดทริปแน่น ๆ กันอย่างแน่นอนค่ะ
ดีใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นการศูนย์รวมของ F&B และ Hospitality ที่ดีที่สุดในเอเชียมาอยู่ที่เดียวกันก็
ใช่ ใช่
ดีและได้เห็น network ที่ดีมาก ๆ เลยกับคนกับผู้เจ้าของกิจการต่างๆ
อืม
ที่มาอยู่ที่นี่ครับ
ใช่ใช่ค่ะก็ได้ชิมอาหารอร่อยด้วยจริงๆเจนได้หลายแนวนะคะเป็นคนที่ชอบลองอาหารใหม่ๆอยู่แล้วลองอาหารจากเชฟคนนั้นคนนี้หรือว่าจะเป็น street food เราก็ชอบอะค่ะชอบมากก็จะกินกินได้ทุกแนวเลยค่ะ
ใช่อาหารเป็นศิลปะก็ชอบที่แบบว่าคนที่มีแนวทางตัวเองใช่ก็ชอ่บพวกนั้นนะครับใช่
ใช ใช่
บาร์ scene ในเอเชียก็ผมว่า ก็นับว่าแข่งได้กับทั่วโลกนะครับการที่ดึงบาร์ดีๆทุกอย่างมาอยู่ในที่เดียวกันก็ได้เห็นว่าเออเรามีฝีมือที่ดีมากๆ
อืม ใช่แล้วก็บาร์เทนเดอร์คนไทยก็แบบสามารถที่จะปรุงเครื่องดื่มออกมาได้แบบรสชาติดีแล้วก็ชนะรางวัลอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อร่อยค่ะจริงๆชอบนะแต่ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนอาจจะเป็นเพราะว่ามันต้องเตรียมเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันชอบทำแต่มันแบบไม่ค่อยได้ทำอะอย่างเงี้ยดีกว่าเออก็เลี้ยงลูกอะเนาะแล้วก็ทำงาน
อืม
ทำงานด้วยทำงานเข้าออฟฟิศทุกวันไงมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งย้ายบ้านแล้วสามีบอกว่าเนี่ยมีครัวอันใหม่แล้วอะต้องทำกับข้าวแล้วนะแต่ย้ายมา3เดือนเลยยังไม่ได้ทำเลย <laughs> ครบเลยแน่นมากหม้อไหอะไรทุกอย่างมีพร้อมมีไอเดียด้วย
ครบ สวย
save ไว้ตลอดเวลา <laughs> ว่ามีเมนูไหนที่เราอยากทำอยากกินอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้เริ่มสักทีอ่ะอ่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้เริ่มเลยใช่จะเลือกไปร้านข้างนอกที่เราชอบอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเพราะว่าบางทีแบบเราออกไปทานที่ร้านเขาอะไรเงี้ยเขาจะสร้างประสบการณ์ในการทานอาหารใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็อยากจะไปดูด้วยว่าเออนอกจากอาหารอร่อยแล้วเนี่ยประสบการณ์ที่เชฟต่างๆร้านต่างๆเนี่ยเขาตั้งใจที่จะมอบให้กับ คนที่ไปรับประทานเนี่ยเขาตั้งใจทำอะไรให้เราบ้างไม่ว่าจะกระทั่ง จานช้อนไปถึงกลิ่นไปถึงตกวิธีการตกแต่งร้านหรือวิธีการบริการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตั้งใจที่ทำให้เราได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่แล้วก็น่าจดจำจริงๆจริงก็มีนะโพสต์อยู่ในแบบ Instagram หรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆเวลาที่ไปเจอร้านไหนอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้พูดแนะนำเป็นเรื่องเป็นราวแต่ก็จะ tag location จะบอกว่าเออเมนูไหนอร่อยอะไรเงี้ยก็จะมีบ้างอยู่แล้วค่ะมีคนมาตามกินเพราะว่าบางทีกลับไปกินซ้ำอ่ะเจ้าของร้านก็จะบอกว่าขอบคุณมากเลยวันนั้นแบบโพสต์ไปแล้วมีคนตามมากินอันเนี้ยเราก็ปลื้มใจนะว่าเออมีคนตามไปทานร้านเขาทำให้เขาแบบขายได้ดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยเราก็ดีใจค่ะสิ้นปีนี้เราจะไปลุยอีสาน
ไปแม่ฮ่องสอน
ไป
ไปอีสานตอนนี้คือไทยเที่ยวไทยครับ
ใช่
ใช่
ปีนี้จะไปเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะขึ้นเหนือขับรถเล่นแล้วก็พอช่วงหลังคริสต์มาสไปเนี่ยจะไปลุยอีสานแล้วเพราะว่าเหมือนไปอีสานแต่ไม่เคยไปเที่ยวจริงจังอ่ะเคยไปแต่ไปทำงานไปแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับก็เลยอยากจะไปลุยดูว่าเฮ้ยทริปในอีสานเนี่ยมันมีอะไร น่าสนใจเยอะมากที่เราอยากไปดูอยากไปเห็นอยากไปทำและอาหารเราก็เป็นเมนูที่ทานบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าจะไปลุยอีสานตอนบนดูอะไรอย่างนั้นใช่ๆหลายๆวันเป็นอาทิตย์เลยอะค่ะแล้วก็ค่อยขับกลับใช่อยากไป
ไป
local เพราะว่าเหมือน อย่างที่บอกว่า ไปต่างประเทศไปข้างนอกไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปมาหลายหลายที่แล้วแล้วก็อยากที่จะแบบไป ลองดูซิว่าในที่ที่เรายังไม่เคยไปเช่นภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยไปแต่ไปทำงานอ่ะมันเรารู้อยู่แล้วว่ามีอะไรที่ดีๆเยอะมากมีอะไรแบบหมู่บ้านทอพ่งทอผ้าย้อมผ้าอาหารก็อร่อยมีวัฒนธรรมที่แบบเก่าแก่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้ลูกไปเห็นด้วยแหละว่าเออเด็กๆจะได้ไปแบบเรียนรู้อะไรที่มันแบบ local local บ้างใช่เพราะส่วนใหญ่ก็จะเห็นอะไรแต่ในกรุงเทพอะเนาะเราก็อยากให้เขาได้เห็นอะไรที่มันกว้างขึ้นทานได้สิคะ
ใช่ครับ ได้ครับชอบเลยครับ
ชอบเลย <laughs> ชอบเลยมีคิดไว้บ้างอยากไปสามพันโบกอะไรอย่างเงี้ยอยากไปแบบปิกนิกริมแบบแม่น้ำโขงอยากจะไปทะเลบัวแดงอยากจะไปกินแดงแหนมเนืองแล้วก็อยากจะไปวัดอะไรอย่างเงี้ยไปไหว้พระหลายๆหลายๆวัดแล้วก็อยากจะไปทอย้อมผ้าสกลนครก็จะมีย้อมผ้าเยอะใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะค่ะเยอะ
พระคาม
มีอีกคู่หนึ่งเป็นสามีภรรยาแล้วก็มีลูกเหมือนกันแล้วก็ลูกก็เป็นเพื่อนกันถ้ามีอะไรแนะนำภาคอีสานนะคะเขียนมาได้เลย DM มานะ <laughs> มีอะไรแนะนำบ้าง